สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสั่งของใน TikTok ค่ะ แบบการโอนเงินนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งจริงๆเนี่ยพลอยมีการทำคลิปเก็บปลายทางไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อยากรู้ว่าอ้าวแล้วถ้าฉันจะสั่งซื้อแบบโอนเงินล่ะจะต้องทำยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย TikTok ก็เป็นแพลตฟอร์มในการซื้อของออนไลน์ที่มาแรงมากๆค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะไปบอกกันค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากช็อปสินค้าใน TikTok แล้วนะคะเดี๋ยวพลอยจะมีการทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็ไปช็อปสินค้าตามกันได้เลยค่ะทุกคนก็ไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็สำหรับใครนะคะที่อยากสั่งซื้อของใน TikTok แบบโอนเงินนะคะ ทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดเข้า TikTok ได้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เลือกกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ตามวิธีปกติเลยนะคะ อันนี้นะพลอยก็ขอแนะนำนะคะเป็นร้านของพลอยสักนิดนึงนะคะ ก็เป็นเสื้อแฟชั่นนะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อแฟชั่นนะคะ ไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็สามารถมาช็อปกันได้นะคะ ทุกคนนะอ่ะก็เพื่อนๆนะคะ ก็กดค้นหาร้านที่เราอยากจะช้อปปิ้งได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆอ่ะสมมตินะคะว่าพลอยเนี่ยอยากได้เสื้อรุ่นนี้นะคะ ที่พลอยเพิ่งลงใหม่นะคะ เพื่อนๆก็กดตะกร้านะคะ แล้วก็อ่ะกดนะคะ แล้วก็กดคำว่าซื้อตอนนี้ได้เลยนะครับหลังจากเรากดซื้อตอนนี้นะคะ ก็กดเลือกสีให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้พลอยจะเลือกเป็นสีดำเนาะหลังจากนั้นกดซื้อตอนนี้ค่ะทุกคน พอเรากดซื้อตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเขาเนี่ยก็จะมีให้เราเนี่ยใส่เป็นพวกชื่อที่อยู่นะคะ อะไรเพื่อนๆก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้พลอยขอเบอร์ข้อมูลด้านบนเอาไว้นะ ทีนี้ค่ะทุกคนเรามาเลื่อนดูกันต่อค่ะ เขาก็จะให้เราเช็คนะคะว่าโอเค เสื้อที่เราเลือกเนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะ เพื่อนๆก็เช็คให้เรียบร้อยนะแล้วก็จะมียอดรวมนะคะ แล้วก็ยอดรวมต่างๆค่ะทุกคน ทีนี้นะคะจุดสำคัญค่ะทุกคนก็คือในส่วนของวิธีการชำระเงินค่ะ จริงๆแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถชำระได้นะคะ ผ่านทาง True Money Wallet นะคะ เก็บเงินปลายทางหรือว่าใครจะกดผ่าน Mobile Banking ก็ได้นะ โดยสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อของแบบโอนเงินนะคะ เพื่อนๆก็คือให้เราเนี่ยกดคำว่า Mobile Banking ไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมีธนาคารให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น K Plus นะคะทุกคน เอส ซี บี Easy นะคะ กรุงไทยนะคะทุกคนแล้วก็กรุงศรีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดเลือกเข้าไปได้เลย สมมุตินะคะว่าเรากดเลือกผ่าน K Plus ค่ะเพื่อนๆเราก็กดคำว่าทำการสั่งซื้อแบบนี้นะคะพอเรากดนะคะ ทุกคนเขาก็จะแจ้งเตือนว่าต้องการให้เราเนี่ยเปิดเข้าหน้า K Plus ไหมนะคะ เพื่อนๆก็กดคำว่าเปิดไปได้เลยนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เข้าแอปธนาคารนะคะ แล้วก็เขาจะถามค่ะทุกคนว่าต้องการให้ TikTok เนี่ยเชื่อมโยงกับการจ่ายเงินผ่านกสิกรไหมนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็กดอนุญาตไปได้เลย หลังจากที่เรากดอนุญาตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการชำระเงินให้เรียบร้อยได้เลยค่ะเพื่อนๆวิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะวิธีการนะคะในการที่เราเนี่ยสั่งซื้อสินค้าใน TikTok นะคะด้วยวิธีการโอนเงินนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเก็บเงินปลายทางนะคะไม่มีเวลาในการที่จะรับของที่บ้านหรือว่าจ่ายเงินที่บ้านนะคะก็สามารถเลือกวิธีการโอนเงินได้นะที่สำคัญนะคะเขามีธนาคารหลากหลายให้เราเลือกนะคะเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยค่ะทุกคน สำหรับวิธีในวันนี้ที่เอามาฝากกันนะคะ ก็ง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะทุกคน ที่สำคัญเนี่ยขอฝากเอาไว้สักนิดนึงนะคะสำหรับร้านของพลอยเองนะคะ ทุกคนกับร้านอโรชาเจอช็อปนะคะ ก็เป็นร้านขายเสื้อแฟชั่นนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบก็ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะโอเคค่ะ ทุกคนก็วันนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย